สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อน้องนาทีนะคะ ถ้าคุณตามน้องนาทีมา คุณจะมีรายได้ทุกๆนาทีเลยค่ะ และนี่คือศูนย์วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของ Wall Street เป็นช่องที่จะทำให้คุณรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เนลสัน รอลิลาลา แมนเดลา เขามาจากเมืองทรานสกาย ประเทศแอฟริกาใต้ เขาเป็นนักปฏิวัติต่อต้านการแบ่งแยกสีผิวที่มีชื่อเสียงในแอฟริกาใต้ นักการเมืองและผู้ใจบุญ นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นบิดาของแอฟริกาใต้ ในช่วงที่แมนเดลาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี มีคนเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาไม่ให้ความสนใจเพียงพอในการจัดการกับโรคเอดส์ในแอฟริกาใต้ ยาที่จำเป็นไม่เพียงพอในกรณีฉุกเฉิน ไม่มีเงินช่วยเหลือค่ารักษา ทำให้คนจำนวนมากเสียชีวิตโดยไม่จำเป็น เผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน แต่เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงมัน เขาขอโทษต่อสาธารณชนอย่างตรงไปตรงมาและกล่าวว่า ตอนนั้นฉันสนใจแต่เรื่องการสร้างประเทศเท่านั้น และไม่สังเกตเห็นสิ่งอื่นๆ และอีกครั้งหนึ่ง แมนเดลานั่งเครื่องบินใบพัดเล็กไปที่นาทาลเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ เมื่อเครื่องบินกำลังจะลงจอด เครื่องยนต์เครื่องหนึ่งพัง เวลานั้นหลายคนบนเครื่องบินแตกตื่นเป็นอย่างมาก มีเพียงแต่แมนเดลาเท่านั้นที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์เงียบๆอย่างสงบและผ่อนคลาย ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยในที่สุด เมื่อแมนเดลาและเพื่อนบรรณาธิการของนิตยสารไทม์สเตรนจ์กลับไปที่รถ สเตรนเจอร์ถามว่า ตอนนั้นคุณไม่กลัวจริงๆหรอ แมนเดลาตอบตรงไปตรงมาทันทีว่า เอ้ย เมื่อกี้ฉันกลัวมาก แต่ในฐานะผู้นำ ฉันจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ฉันจึงต้องสงบไม่แตกตื่นเพื่อรักษาหน้าไว้ ตลอดเวลาในความคิดของผู้คนในแอฟริกาใต้ แมนเดลาเป็นบุคคลที่เหมือนเทพเจ้า เป็นนักบุญ จะไม่มีการทำผิด เผชิญหน้ากับผู้ที่เคารพบูชาเหมือนเทพเจ้า รู้จักกันในชื่อแมนเดลา หลายครั้งเพื่อเตือนสติพวกเขาต่อสาธารณะอย่างตรงไปตรงมา ฉันไม่ใช่นักบุญ ฉันก็ทำผิดพลาดได้ และทำผิดพลาดมากมาย แต่ฉันมาท่ามกลางผู้คน ฉันต้องแสร้งเป็นนักบุญเสมอ นี่มันจำเป็นจริงๆ ฉันหวังว่าคุณจะวิพากษ์วิจารณ์ฉัน อย่ามองว่าฉันสูงแค่ไหน ขอให้มองว่าฉันล้มกี่ครั้ง แล้วลุกขึ้นยืนกี่ครั้ง นี่คือแมนเดลา แม้ว่าจะเป็นประธานาธิบดี ยังเป็นไอดอลระดับโลก แต่สำหรับความผิดพลาดและข้อบกพร่องของตนเอง เขาสามารถเผชิญหน้ากับมันได้อย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ปกปิด นี่คือความยิ่งใหญ่ของเขา ดังนั้นเขาจึงได้รับความเคารพและการสนับสนุนจากผู้อื่นมากขึ้น ในฐานะผู้นำในแอฟริกาใต้ แมนเดลาเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชนอย่างกล้าหาญและแสดงความขอโทษอย่างจริงใจ แนวทางนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองเสื่อมเสีย ตรงกันข้าม เนื่องจากความใจกว้างภายในความไว้วางใจของสาธารณชนที่มีต่อเขา เขาจึงเข้มแข็งขึ้น บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่แมนเดลาเป็น ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้เขาป่วยหนักเนื่องจากปอดติดเชื้อในเดือนมิถุนายน 2556 หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลา 86 วัน เขากลับไปที่บ้านในโจฮันเนสเบิร์กในเดือนกันยายน และฉลองวันเกิดปีที่ 95 ของเขา วันที่ 5 ธันวาคม 2556 ประธานาธิบดีจาคอบซูมาแห่งแอฟริกาใต้ประกาศว่า อดีตประธานาธิบดีแมนเดลาซึ่งป่วยเป็นโรคไตเป็นเวลานานถึงแก่กรรมที่บ้านในวันเดียวกันด้วยอายุ 95 ปี ชีวิตของแมนเดลานั้นช่างวิเศษและประทับใจน้องนาทีมากเลยค่ะ น้องนาทีคิดถึงเขา
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของน้องนาทีนะคะ ด้านล่างคลิปมีลิงก์กิจกรรม อย่าลืมแชร์คลิป แล้วมารับเงินสดที่น้องนาทีได้เลยนะ บ๊ายบาย